กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ได้เดินทางมาหาลุงต่อมอีกคือเก่าครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ มาถามข่าวถามข่าวลุงต่อม ผมยินข่าวว่ามีอาจารย์นี่ มาส่งเอาอยู่ศาลปู่เจกอากงเนาะลุงต่อม
เออครับ
เพิ่นมากันจักคนครับ
มาแค่3คน
มาสามคน
ครับ
โอ้มาทำพิธีเอาตอนกลางเว้นเลยบ่ครับ
กลางเว้นเลย
อืม
เพิ่นมาส่งศาลโปรเจกต์งวดก่อนนี่เพิ่นก็ได้แม่นบ่คะ
เขาก็ได้
อืมงวดก่อนเพิ่นก็ได้
อืม
เขาก็ได้
เนาะ เพิ่นได้เลขจักตัวไปถือจักตัวเลขสามตัวหรือสองตัว
3ตัว2ตัวเลยทั้ง
อืม
05ทั้ง7
70
เออทั้ง70เลย
07 มันออก
เออ 07
07 อ๋อ
07
50ก็ได้
อืม
ถือทั้งเลขสามตัวทั้งสองตัว
เออ 2 ตัวเออ
โอ้คนบ้านใดล่ะ
ลอตเตอรี่เขาก็ได้นี่บ้านทุกได้หมดบ้าน
บ่
เออ
โอ้
เอาน้ำเพิ่น
มาเอานำเพิ่น
เฮ่อยู่ เขาให้กาแฟผม10กระป๋องให้ผู้ละป๋อง10คน
โอ้เพิ่นแจกเพิ่นหมาน
เออเพิ่นหมานเอ็มร้อย 10ขวดเออเท่านั้นก็เอา
<laughs> โอ
อื้
ครับ
ม
แต่ เพิ่นเอิ้นผมอยู่ตอนเข้าว่าผมบ่เข้านะว่าผมบ่ง้อเพิ่นว่านะ
โอ้ครับๆๆ
เออก็ว่าเบิ่งอยู่ให้เบิ่งไปนำกันนั่นล่ะผมว่านะ
ครับๆๆ
แนวเพิ่นลงเนาะผมก็บ่ไปใกล้เนาะ
โอ้ลุงต้อม
ก็เปิดทางให้อยู่แต่ว่าผมบ่ไปใกล้สินะก็ปล่อยเออ
โอ้เปิดทางให้เพิ่น โอ
แต่ว่าผมบ่ไปใกล้ว่าซี่นะเออ
้ ครับ ลุงต้อมเพิ่นก็เป็นเจ้าของที่เจ้าของนาเนาะครับเนาะ
เออผมก็เปิดทางให้อยู่ผมว่าแต่ว่าผมบ่ก้าวก่ายดอกให้เกียรติเพิ่นคือกัน
ครับไปเปิดทางให้โอ้ โอ้ โอ
อื้ม
เพิ่นก็ได้
ครับๆ
แต่ว่ามาสังเกตนะเพิ่นได้0053แต่ว่าของเฮาเนี่ยมัน723คือเลขซ้ำเลขเดียวกันบ่ห่างกัน
อืม 0หยังก็053
053
งวดวันที่16นี่บ่ครับ
16นี่
16มีนา
เออ53แต่ของเฮาน่ะมัน 723
2565
โอ้ครับๆ
แปลว่ามันเด้งบ่ห่างกันผมว่านะ
ครับๆอืม
เพราะว่าผมมานี่อยู่แต่ว่าผมบ่ซื้อนำเพิ่นเพราะว่าผมก็เราไปหาอยู่แล้วสินะก็บ่ปล่อยเพิ่นเออ
เราก็มั่นใจเลขตัวของเรา
ของเฮาอยู่แล้วเพราะว่าเรา งวด เพราะว่าปกติเราซอยถี่นะ
อืม
แต่ว่าจังหวะ เพิ่นบอกไว้ว่าได้สิได้หลายเพิ่นว่านะ
ครับ
บ่ได้น้อยดอกแต่ว่าอดเอาเพิ่นว่าก็อดว่าซั่นเนาะ
ครับๆแม่นๆ
ก็อดทนเอาบ่แม่นว่าเราบ่เคยให้แต่ว่าผมใบ้บ่ถูก
แม่น ครับ ครับๆเราก็
เออเราให้ตลอดอยู่
ครับ
เออแต่ว่ามันบ่ทันจังหวะเฮาผมว่านะบุญ
เพิ่นมาส่งเอาจักคนครับ
ผู้เดียว
มีหญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เป็นอาจารย์บ่ครับเป็นอาจารย์เด้เนาะมาส่ง
เป็นอาจารย์
โอ้เป็นอาจารย์
เขาก็สวดอิหยังเขาก็เป็นเนาะ
อืมสวด
แต่ว่าที่ผมไข้3เดือนก็เซาญ้อนเพิ่นได
บ่ เพิ่นมารักษาให้
เพิ่ นมารักษาให้ว่ามาแก้บนให้
โอ้ครับ ครับ มาแก้บนกับปู่นี่บ่ครับ
ครับ
อันเลขเพิ่นได้ไปวันที่16มีนาคมพศ2565เป็น053ที่บ่
งวดนี้ล่ะ 053
ใช้มาอัน
05แต่05มันออกไปแล้วเด้
ก็ออกไปแล้ว
เพิ่นได้053
เลข3ตัว
053ผมก็ว่าออกไปแล้วผมว่าจังซี่คือกันเนาะ
<laughs>
เออก็ออกไปแล้ว
แต่บ่แน่ได้ออกไปแล้วมาออกอีกก็เป็น
เออ
เพิ่นเอ้าเห็นบ่83มาออก38เห็นบ่เทื่อนั้นนั่น
ไปได้
ครับ
บ่แน่คือกันของเพิ่นเด้เนาะว่าบ่ได้เด้ว่า
เออก็แม่นอยู่แม่น
แม่น
เออ
อยู่แม่นอยู่
แต่
คนมัน
บ่แน่นะ
ว่า
บ่แน่นะ
มันก็ตรงกับเลขความฝันของลุงต้อมอยู่เด้
แต่ว่าของลุงนี่7
03
อันของลุงนั่น23
ลุงต้อมที่ลุงต้อมฝันว่าเห็นคนตาย3ศพ
เออเนาะ
ก็เป็น 30ก็ได้
อืม
เนาะเพราะว่าตาย3นี่เมื่อคืนนี่
ครับ
แม่น
ครับเออ
ตายสาม
แล้วว่าเขาก็มาบอกงานทั้ง3ศพได
ครับ
มาบอกงานเอา
แม่น
อืม
เทียนมาให้ผู้ชายในบ้านน่ะเอาเทียนมาให้ไปห่อกระต้มให้นำเพิ่นว่าว่าลุงเฮาเก่งเพิ่นว่านะ
อาจารย์เพิ่นอยู่บ้านใดก่อนนะ
นี่อยู่บ้านเดียงบ้านโน่นนี่
มันเลี่ยง
ครับ
มันเดียงมันเดียง
มันเลี้ยงมันโน่น
บ้านเดียง บ้านโน่น
อืมครับครับ
เพราะว่าพอเที่ยงรู้จักอยู่ว่าเคยเอาเพิ่นลงเพิ่นว่าเนาะ
โอ้บ่ครับ
เออ
อันเดี๋ยวลุงต้อมให้ขออันแทรกแหน่จักหน่อยเลขสองตัวเพิ่นได้อยู่บ่บาดนี้มีบ่
เลข2ตัว
เอามาให้เบิ่งแหน่เดี๋ยวจะให้เพิ่นจกกระเป๋าก่อนนะครับท่านผู้ชม
ของเพิ่น25นี่
โอ้จดใส่กระดาษไว้เลยตัวนี้
แต่ว่าของเพิ่น 23เออเพราะเขาจดให้ผมเลย
ครับครับครับ
นี่
เลยมาให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเด้อครับเด้อให้
เออเบิ่งบ่เป็นหยังดอกเนาะแต่ว่าเลขมาใกล้เคียงกับเฮาผมว่า
อืม
โอ้บ่แจ้งบ่ได้เอานี่แจ้งแล้ว
ให้ทองมีสามดาวเบิ่งก่อน
เออ
053
เออ
253
เออ
25นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
เออ
เลขเพิ่นมาส่งเอาที่ศาลปู่เจกเนาะค่ะเนาะ
บางหันนี่เนาะครับบาง
ครับ
ศาลปู่เจก
หันเออแต่ว่าบ่ห่างกับผม
ครับ
งวดก่อนเพิ่นส่งได้ตัวใดคะลุงตอบ
055
งวดก่อนเพิ่นส่งได้055
เออ
งวดวันที่1 มีนา
เบิ่งงวดนี่ครับเบิ่งนี่งวดนี่ล่ะครับ
แล้วก็50
50
เดี๋ยวเด้อ
70 เออมันก็ออก
เดี๋ยวเด้อ
70
07เนาะเขาก็กลับพลิกเอาเลยแล้วทั้งสองทั้งล่าง
อืม
ครับ
ทั้งบน
เดี๋ยวให้ FC เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนครับ
ให้บ่าวแอมเบิ่ง
เออ
ตัวเลขนะคะ
ตัวนี้เนาะลุงต้อมเนาะที่จดมาให้
เออที่เขาลงไปบางหันเขาจดให้ผมเนาะ
อันเป็นตัวเลขเนี่ยๆโอ้ยใส่กระดาษอันน้อยๆบ่เป็นหยัง
เออ บ่เป็นหยังดอกเนาะ
อันนี้นี่ๆๆก็บ่ค่อยชัดปานนี้ชัดแล้วชัดแล้ว
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะแต่มันก็บ่ห่างจากนี่ที่ผมฝัน
ศู
บ่ห่าง
นะบ่ห่าง
นี่ๆๆ
แม่น
แค่แต้มเดียวเองเนาะ
0
ค่ะ
ครับนั้นหลุดมาก็ลงตัวนี้
053
23ก็มีเนาะ
มีเออ
อัน253นี่
แต่ผมบ่ได้ให้เพิ่นเบิ่งไดเพราะเขาบ่ถามอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็ลงเพิ่นเนาะแต่ว่าเอ๊ะเลขนี้มันใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันแม่น
เจ้าของว่าเออใกล้เคียงเจ้าของคิดแต่ในใจดอก
ลุงต้อม253นี่มาแต่ไสครับ
เลขเพิ่น
เพิ่นก็จดให้อีกคือกันบ่
เออ
เลขส่งเพิ่นส่ง
เพิ่นส่งได้แม่นบ่
เออนี่ล่ะเพิ่นส่งได้
ได้ เพิ่นส่งได้053
เออ
253แล้วก็ 25
เออก็ว่าออกไปแล้วพอผมทวงนะเพิ่นก็ได้ 253คัน 253นี่
อืม
ของเฮามัน23คือว่าเฮาพลิกเลยคันบัดนี้เฮามาพลิกเอา3ตัว723 เออคันมันพลิกมา3ตัวนี่เข้าเฮานั่นแหล้วบ่
แม่น แม่น เออ
ครับ
อยู่
ครับ
แม่น
เออแต่ผมบ่ได้เว้าให้ผมฟังใดเขาก็บ่ถามเนาะผมก็บ่บอก
อืม ครับ
อืม
ว่าคนละส่วนเนาะเดี๋ยวจะว่าก้าวก่ายนะก็เขาก็ปล่อย
ครับ
อืม
เขา
ครับ
เออเขาก็ปล่อยของเขาคือกัน
เออ <chuckles>
เฮาก็อยู่ของเฮาเนาะเออ
ครับผม ครับผมแม่น
ค่ะ
เออ
ๆๆ โอ้
แต่ว่าเมื่อคืนคันตบท้าย3ศพเนาะ
อืม
เนาะ
อัน แต่เลขของเพิ่นนี่ก็ เป็นตัวนี้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
เลขของลุงต้อมก็ต่างหากครับ ตัวนี้เพิ่นไปส่งเอา
เออ เพิ่นส่งเอา
ไปส่งเอาอยู่ศาล
เพิ่นไปส่งเอาครับ
ผมไปเปิดทางให้
ปู่เจก
ไปเปิดทางให้
เออ เออ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็ สิจดใส่กระดาษให้อีกครั้งหนึ่งชัดๆไว้แคปหน้าจออาจารย์เพิ่นมาเอาแต่บ้านยังก็ลุงต้อม
อืม อืม บ้านโนน
มันโน่น
เออ
มาเอาแต่บ้านโน่นครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเป็นเลข053
อืม
253กับเลข25ครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิจดไว้ให้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ เนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนยางของลุงต่อมครับเป็นกระยางไปมาอยู่นี่แหละครับผม ก็เฮ็ดสถานที่จอดรถไว้ลงหมอลำเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม แต่ถ้าแต่รางวัลที่หนึ่งเท่านั้นเนาะลุงต่อมเนาะ <laughs> ครับผม
<laughs> กันได้เนาะ เออได้รางวัลที่หนึ่งลงเลยเนาะ
รางวัลที่หนึ่งก็จ้างหมอลำคณะใหญ่มางั้นปูเจกด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เรียกสถานที่พอแห้งเนาะ
ครับก็ ขอขอบคุณขอบคุณลุงต่อมในหลายๆเด้อครับที่ให้แนวทางดีๆครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับลุงต่อมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับคุณล่ะครับตรงหน้ามองเพิ่นปั๊บไว้พุ่น
ครับ
แปลนเอิดเติดอยู่ทางพุ่นครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิจดใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับเลขอาจารย์มนูนเพิ่นเขียนให้ลุงต่อมเนาะครับเนาะเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้ลุงต่อมครับผม053053ครับท่านผู้ชม แล้วก็253 253ครับ เลขล่าง2ตัว25ครับท่านผู้ชมเพิ่นเขียนให้3หางเนาะครับเนาะ3ตัวกับ2ตัวครับท่านผู้ชม งวดก่อนเพิ่นก็เข้า3ตัว2ตัวเนาะครับเนาะงวดนี้เพิ่นก็เลยมาส่งเอาอีกครับบัดห้ามันเข้าอีกเพิ่นว่า นี่แหละครับผมอาจารย์บรรนูนครับ ก็ลองเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ถ้ามีโชคมีลาภนำกันครับท่านผู้ชม 053 253 25 งวดวันที่16มีนาคมพศ2565เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ ให้มีโชคมีลาภ เฮงๆรวยๆอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ 053 053 253 2525